สวัสดีครับ ก็สำหรับ วิดีโอที่ผมเคยลงไว้เกี่ยวกับ การรองไหลด้วยระบบไฮโดรโปนิกนะครับ ที่ผมได้ทดลอง ใช้น้ำ ในการรองไหลแทนใช้ดินนะครับ วันนี้เวลาผ่านไปก็ประมาณ น่าจะสองสัปดาห์ครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆดูกันนะครับว่า วิธีที่ผมทำมันได้ผล หรือว่า ไม่ได้ผล ครับ ก็ ผมลองดูแล้วนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ รากเดินด้วยนะครับ นี่ครับ มีรากนะครับ แล้วก็ น้ำหมดเลยนะครับ ต้องเติมน้ำใหม่ พอน้ำมันหมดปุ๊บ รากมันหย่อนไม่ถึงน้ำมันก็ รากมันก็จะมี ดำไปบ้างนะครับ แต่มันก็พยายามที่จะ หาหาน้ำอยู่ ก็แสดงว่า ได้ผลนะครับ สามารถเผยแพร่ได้วิธีนี้ เห็นไหมครับ มีรากโผล่ออกมา ค่อนข้างเยอะ การต่อไป วิธี ต่อไปที่เราก็ต้องทำเราก็ต้องเติมน้ำ เรื่อยๆนะครับ อาจจะใช้เข็มฉีดยาดูด น้ำขึ้นมาแล้วก็ เสียบใส่ลงไปในแก้วนะครับ เพื่อที่จะให้ง่าย เราก็ผสมสารละลายทิ้งไว้ก็ได้ โอเคครับ ก็ได้ผลนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ